กับทีมงานวรพจน์การช่างจากละหานทรายนะวันนี้วรพจน์การช่าง สิบห้าไร่ครับสิบห้าไร่ เข้าตั้ง ใช้เวลาไม่นานนะเข้าตั้งแป๊บเดียว สิบห้าไร่ น่าจะประมาณสองชั่วโมงจบแล้วเนี่ย รถมาจากละหานทรายนะฮะ มาเกี่ยวที่อำเภอนางรองพอดี เจ้าของนา มาซื้อนาอยู่ที่นี่เจ้าของก็เป็นคนแถวละหานทรายนั่นแหละ เจ้าของนาสิบห้าไร่นะ สิบห้าไร่ดูรถอีแตนมาใส่ข้าวกี่คันอันนี้หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าอืม ข้าวราคาดีด้วยนะสิบห้าไร่ปีนี้ เศรษฐีย่อมย่อมฮะเศรษฐีย่อมย่อมสิบห้าไร่ฮะข้าวราคาสิบ สี่สิบห้าบาทเต็มที่น่าจะขึ้นถึงตันละหนึ่งหมื่นหกพันบาท ชาวนายิ้มได้ฮะเขมรปิดด่านปิดไปนานๆนะไม่ต้องเปิดเลย ขอให้ปิดไปนานๆตลอดชีวิตเลยนะ ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด ตอนนี้รถก็เริ่มมาเยอะนะแถวอำเภอนางรองนะ ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันได้ทุกคนนะ อันนี้ติดต่อมาโดยตรงจากละหานทรายมา ถึงนางรองโดยตรงนะเจ้าของติดต่อมาเอง ทีมงานรถอีแตน นะ ดูดูไปก็คิดว่าเออไปแข่งสนามแข่งรถนะเนี่ย คิดว่ามีแข่งรถบุรีรัมย์นะ อันนี้คือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น จุดขายจุดขาย มาถึงบุรีรัมย์ต้องมีตัวนี้แน่นอนรถอีแตนรถอีแตนเนี่ยฮะ ต้องเห็นต้องเห็นไปสนามช้างก็ต้องมีตัวนี้แหละต้อนรับแขกนักท่องเที่ยว ก็ข้าวตั้งนะฮะข้าวตั้ง น่าจะเกี่ยวไม่นานแล้วครับข้าวตั้งแป๊บเดียว